หากพูดถึงประเทศกัมพูชา หลายคนคงจะนึกถึงภาพจำที่วนเวียนอยู่ไม่กี่อย่าง ความยากจน หนี้สิน การเมืองแบบครอบครัวฮุน และการพยายามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไทยอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งมหากาพย์ความพยายามของกัมพูชา ที่ทำให้คนทั้งประเทศพร้อมใจกันอวยกันแบบไม่ลืมหูลืมตา นั่นก็คือการเปิดตัวสนามบินใหม่ สนามบินนานาชาติเตโช ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกันดารและตาแก้วครับ ล่าสุดครับท่านผู้ฟัง ฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีคนใหม่ และฮุนเซน อดีตนายกผู้ยังคุมอำนาจอยู่เบื้องหลัง ต่างพากันออกมาพูดโอ้อวดว่า นี่คือประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา เป็นความภูมิใจ เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่จะแสดงให้ชาวโลกเห็นว่ากัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่ความเจริญ แต่พอแหวกม่านมายาเข้าไปดูจริง ๆ สิ่งที่ปรากฏกลับไม่ใช่ความเจริญอย่างที่คุยโตเอาไว้เลยสักนิด ตรงกันข้าม มันคือหนี้ก้อนโตที่จะผูกคอชาวกัมพูชาไปอีกหลายสิบปีครับ ข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุว่า โครงการก่อสร้างสนามบินนานาชาติเตโช ใช้งบประมาณสูงกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทไทย ตัวเลขนี้ไม่ได้มาจากเงินภาษีในประเทศเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเงินกู้มหาศาลจากต่างชาติ โดยเฉพาะจีน เรียกง่ายๆครับว่า กัมพูชาสร้างสนามบินได้เพราะจีนให้กู้ และแน่นอนว่าพอจีนให้กู้ก็ต้องมีดอกเบี้ย ต้องมีสัญญาผูกพัน ต้องมีการค้ำประกันที่ทำให้อนาคตกัมพูชา เสี่ยงจะกลายเป็นหนี้ท่วมหัว ไม่ต่างจากประเทศอื่นที่ตกอยู่ในกับดักหนี้จีน ดังนั้นสิ่งที่เขมรพยายามนำเสนอเป็นความภาคภูมิใจของชาติ จริง ๆ แล้วคือหนี้ก้อนใหม่ที่เพิ่งผูกติดคอเข้าไปอีกก้อน หลังจากเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา ภาพและคลิปวิดีโอต่างๆ ก็ถูกเผยแพร่เต็มโซเชียลเขมรครับ เราจะเห็นได้ว่าชาวเขมรหลายคนโดยเฉพาะคนอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี แห่กันไปนั่งตากแอร์ในสนามบินใหม่อย่างมีความสุข ราวกับได้พบเจอสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต บางคนบอกตรงๆว่านี่เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นสนามบินของจริง ก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะในประเทศที่โครงสร้างพื้นฐานยังตามหลังไทยหลายสิบปี การได้เห็นสนามบินที่มีขนาดใหญ่และดูหรูหราหน่อยก็ทำให้ตื่นตาตื่นใจเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้คนดูทั่วโลกถึงกับขำ คือภาพของชาวเขมรที่นั่งมองเพดาน มองพื้น เดินถ่ายรูปกับเก้าอี้ และที่เด็ดที่สุดคือคลิปชาวเขมรทำท่ากระดึบกระดึบ ถูตัวไปกับพื้นเหมือนตัวหนอน เพื่อโชว์ว่าพื้นสนามบินสะอาดและเงาวับแค่ไหน ราวกับว่าคนเขมรเนี่ยเพิ่งออกมาจากถ้ำแล้วเพิ่งเคยเห็นพื้นกระเบื้องเงาแบบนี้ในชีวิตครับ นี่มันไม่ใช่ภาพความภาคภูมิใจอะไรหรอกครับ แต่เป็นภาพสะท้อนความจริงอันขมขื่นว่าคนเขมรส่วนใหญ่ แทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้สนามบินเลยด้วยซ้ำแค่เดินเข้าไปนั่งตากแอร์ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหญ่หลวงแล้ว สิ่งตลกร้ายที่สุด คืออินฟลูเอนเซอร์เขมร การเมืองเขมร รวมถึงสื่อเขมร ต่างพากันอวยสนามบินใหม่นี้ว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เป็นจุดเชื่อมต่ออาเซียน เป็นหลักฐานที่ว่ากัมพูชาก้าวสู่ความเจริญ แต่ถามจริง ๆ ครับ สนามบินที่ว่าใหญ่และทันสมัย มันก็แค่สนามบินธรรมดา มีอาคารผู้โดยสาร มีรันเวย์ มีเลาช์มีร้านค้า ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากสนามบินในประเทศอื่นเลยสักนิด ตรงกันข้าม เมื่อเทียบกับสุวรรณภูมิของไทยที่เปิดมาตั้งนาน หรือสนามบินสิงคโปร์ที่ครองอันดับหนึ่งของโลกมาหลายปี กัมพูชายังตามหลังอยู่ไกลเป็นสิบสิบปี ที่สำคัญคือ สนามบินใหญ่ไม่ได้แปลว่ามีเครื่องบินมาลงเยอะ เครื่องบินสายการบินต่างๆ จะบินมาลงก็ต่อเมื่อประเทศนั้นมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง และมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากพอ ซึ่งกัมพูชายังห่างไกลความจริงนี้มาก แม้จะมีสนามบินใหม่แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของกัมพูชาคือไม่มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากพอที่จะใช้สนามบิน ปัจจุบันนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกัมพูชา มักจะมีเป้าหมายหลักคือไปดูนครวัดนครธม แล้วเมื่อดูเสร็จก็กลับ ไม่ได้ใช้เวลาอยู่นานเหมือนนักท่องเที่ยวที่มาไทย การจะดึงดูดให้สายการบินนานาชาติเปิดเส้นทางบินมายังกัมพูชา เป็นเรื่องยากมาก เพราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกบินเข้ามาที่ไทยก่อน แล้วค่อยนั่งรถหรือเครื่องบินเล็กต่อไปเสียมราฐ นั่นหมายความว่าสนามบินใหม่ที่ลงทุนมหาศาลเช่นนี้ อาจเป็นสนามบินร้างในอนาคต และนอกจากนี้นะครับ ในขณะที่หนี้สินจากการกู้เงินเพื่อสร้างสนามบิน ก็ยังคงต้องจ่ายไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหมดง่ายๆ ในสายตาคนไทย การเห็นเขมรอวดสนามบินใหม่ก็ทำให้รู้สึกได้แค่สองอย่าง ขำและสงสาร เพราะไทยเองมีสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง สนามบินภูเก็ต สนามบินเชียงใหม่ และมีสนามบินอู่ตะเภาและอีกหลายแห่ง ที่รองรับผู้โดยสารนับ สิบ ล้านคนต่อปีมาเนิ่นนานแล้ว การสร้างสนามบินใหม่ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรอีกต่อไป แต่สำหรับเขมรนี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ต้องอวยกันจนเวอร์วัง พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ไทยมีมานานกว่า ยี่สิบ ปี เพิ่มจะไปโผล่ที่กัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า และเขาก็คิดว่านั่นคือก้าวกระโดด ทั้งที่จริงๆมันคือการตามหลังไทยตั้งหลายปี ต่อให้สนามบินใหม่จะใหญ่ จะหรู จะลงทุนแพงแค่ไหน แต่ปัญหาพื้นฐานของกัมพูชายังคงอยู่เหมือนเดิม ประชาชนยากจน ระบบสาธารณูปโภคอ่อนแอ การเมืองผูกขาด และเศรษฐกิจที่พึ่งพาต่างชาติมากเกินไป สนามบินอาจจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาหนี้สิน ไม่สามารถทำให้คนมีรายได้เพิ่ม และไม่สามารถทำให้กัมพูชาเจริญเทียบเท่าไทยได้อย่างที่หวัง สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่สนามบินใหม่นี้มอบให้กับชาวกัมพูชามีเพียงอย่างเดียวคือ ความรู้สึกว่าอย่างน้อยเขมรก็มีเหมือนคนอื่นเขาแล้วเท่านั้นเอง จากมุมมองของคนไทย สนามบินนานาชาติเตโชไม่ได้ต่างอะไรจากสนามบินโชนี่ มากกว่าเป็นสนามบินโชว์ความเจริญอย่างที่พวกเขาพยายามนำเสนอมา ภาพขนแกะที่เพิ่งเคยเห็นสนามบิน ภาพของสาวทำตัวเป็นหนอนถูพื้น แท้จริงแล้วเป็นภาพที่สะท้อนว่ากัมพูชายังห่างไกลจากความเจริญอันแท้จริง สิ่งที่กัมพูชาควรทำไม่ใช่การสร้างสนามบินใหม่ด้วยเงินกู้ แต่คือการสร้างภาพ และหยุดพยายามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไทยตลอดเวลา เพราะต่อให้เขมรมีสนามบินใหม่อีก สิบ แห่ง แต่ถ้าประชาชนยังจน ไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบิน สนามบินเหล่านั้นก็จะเป็นแค่อนุสาวรีย์แห่งหนี้สินเท่านั้นเองครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนและชาวต่างชาติเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า สนามบินเขมรก็เห็นเห็นอยู่ ว่าตรงกลางสนามบินมีพระประธาน เขาเน้นไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ไม่ได้เน้นต้อนรับผู้โดยสาร ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ฉันคิดว่าเราควรเลิกสนใจเขมรได้แล้วนะ การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขมรเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มาก เพราะระดับทุกอย่างมันห่างกัน เราชาวอาเซียนควรไปเปรียบเทียบกับชาติที่เจริญกว่าเรา ซึ่งจะช่วยให้เราพัฒนายิ่งขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สนามบินสวยไม่สำคัญ สำคัญตรงที่มีคนไปใช้บริการหรือไม่ เพราะมันแสดงถึงเม็ดเงินที่จะเข้าประเทศเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ประเทศกัมพูชาเขาไม่ควรเอาเวลาไปเปรียบเทียบกับประเทศไทย เพราะมันไร้สาระ ไม่มีความคิด ไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง เมื่อไหร่พวกเขาจะยอมรับความจริงที่นานาประเทศ เขาจะมองดูด้วยความรู้สึกอย่างไร พวกเขาสอนให้คนในชาติรักชาติ แต่ไม่สอนเรื่องราวความรู้ให้คนในชาติ รับรู้สิ่งที่ถูกต้องบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ พวกเขาเป็นหนี้ประเทศไทยแต่ก็จะเอาดินแดนไทย พวกเขาคือศูนย์รวมคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงระดับโลก พวกเขาคงจะภูมิใจที่รัฐบาลฮุนเซน คนกัมพูชาชื่นชมฝีมือผู้บริหารงาน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติและชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ